สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ แดดร่มลมตกของวันที่สิบหกครับก็หลังจากตื่นเต้นกันมาพักใหญ่ครับ ช่วงสี่โมงเย็นก็ทราบผลไปแล้วนะครับ สำหรับ ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยก็ผลที่ออกหวยงวดนี้นะครับเลขท้ายสามตัวบนก็หกศูนย์สาม เลขล่างสองตัวก็สามเก้าครับตอนนี้ก็ดีใจกับผู้โชคดีนะครับงวดนี้เศรษฐีใหม่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครครับ ก็พาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ หน้างานนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงการดินแลกน้ำนะครับตอนนี้ก็ รถแมคโครกำลังทำงานอยู่ครับกลัวเสียงมันจะ ไม่ชัดครับก็ให้มาดู ระยะไกลๆนะครับก็ตัวนี้ก็ นี่ครับผู้ชมก็กำลังตกแต่งเบิร์มครับอันนี้มีเบิร์มสองข้างครับอย่างสวยสดงดงามนะครับ อันนี้ครับขอยืนยันครับท่านผู้ชมเป็นโครงการดินแลกน้ำก็คือทางเจ้าของรถก็เอาดินออกไปครับเจ้าของที่ก็ได้น้ำครับตอนนี้ก็ขุดไปลงแค่ห้าเมตรครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือห้าเมตรครับท่านผู้ชมลงลึกห้าเมตรก็ เห็นน้ำแล้วครับตอนนี้เห็นตาน้ำก็ถึงตาน้ำครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งลงงานเนาะครับ อันนี้ปากบ่อด้านล่างนะครับกว้างสิบเมตร ปากบ่อด้านบนนะครับ สิบห้าเมตร แล้วทำ slope เอียง สามเมตรนะครับตัวนี้ก็สี่สิบห้าองศาครับ ก็จะประมาณนั่นแหละครับประมาณสามเมตรสองฝั่งก็จะเป็นรูปแบบที่สวยงามครับ ยังยังขุดได้ประมาณห้าสิบเมตรแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม ก็ให้มาดูบรรยากาศความสวยงามครับตอนนี้ ครับท่านผู้ชมสำหรับชั้นที่สองที่เห็นน้ำอยู่นี้ก็คือรอปล่อยให้น้ำแห้งก่อนแล้วก็จะลงไปเจาะระเบิดลงไปอีกครับตอนนี้ลงไปอีกประมาณสามเมตรครับเบ็ดเสร็จก็จะลึกเกือบสิบ สิบเมตรโดยประมาณครับเพราะว่าต้องการพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โคกครับตอนนี้โคกพื้นที่สูงครับสูงอยู่จากคลองมากเลยครับตอนนี้ก็ต้องการที่จะเก็บน้ำให้ได้เยอะ ว่าบางคนทำไมว่าถามว่าทำไมต้องทำคันขุดคูใหญ่ขนาดนี้ครับอันนี้ไม่ไม่ใหญ่ครับก็ปากประมาณสิบห้าเมตรแค่นั้นเองครับแต่มองดูแล้วเหมือนกับใหญ่ครับเพราะว่ามันแต่งเบิร์มสี่สิบห้าองศานะครับท่านผู้ชม วิวก็สวยงามครับเพราะว่าขุดไปแล้วก็จะเจอจอมปลวกครับตอนนี้ ทางผู้ขุดจะไม่เอาออกนะครับตามความต้องการของเจ้าของที่เองเลยครับตอนนี้ก็มีการตกแต่งจอมปลวกให้ครับอันนี้ยังไม่เสร็จครับครับ จะให้ท่านผู้ชมดูการ แต่ง slope ครับตอนนี้ จาก ภาพที่เห็นก็เห็นได้ว่ารถไม่มีปีกครับแต่ คนขับก็สามารถที่จะแต่ง slope ได้สวยงามนะครับได้ขนาด สี่สิบห้า องศาเป๊ะเลยครับตอนนี้ เพราะว่า อะไรครับเพราะว่า มีการวัดระดับไว้ครับมีการปักแนวปักเสาไว้ ครับ ก็จะดึง slope ได้ที่ ตรงมากครับตอนนี้เป๊ะได้สวยงามมากครับตอนนี้ ก็มาเยี่ยมชมได้ครับ ผลงานของ เฮียพนมการช่างครับตอนนี้ ครับ ก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ในใต้โพสต์นี้นะครับ ก็มีงานถมที่มีงานขุดก็สามารถเรียกใช้บริการได้ครับด้วยประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปีครับ นี้งานถมที่งานขุดงานโคกหนองนา ทำได้ทุกอย่างครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนี่ สวยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกัน ครับท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งของ งานขุดวันนี้ครับก็ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ บนเนื้อที่ ห้าไร่ครับตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะขุดเป็นรูปตัว L นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ครับก็ ด้านขวามือของคลิปนะครับของภาพที่เห็นก็จะยกมาทำเป็น ทางเดินนะครับเป็นคูเป็นบนคูแล้วก็จะมี slope อันนี้ ฝั่งโน้นก็จะปล่อยไว้เป็นที่นาเหมือนเดิมครับ สำหรับชั้นนี้ก็ขุดไปสุด นี่ครับที่ลอกหน้าดินอยู่ครับตอนนี้เป็นรูปตัว L ครับแล้วก็ยาวไปฝั่งโน้นครับ ก็ระยะทางก็ประมาณความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ กว้าง สิบเมตรครับ ตัวนี้ครับ โอเค ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชาว Facebook ชาว YouTube ได้ ดูการขุด โครงการดินแลกน้ำครับ ว่าคืบหน้าไปขนาดไหนครับก็คลิปนี้ผมก็ทำไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับตอนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ